ไหนมีทำตรงไหนคะ ไหนมีทำตรงไหน แปะเลยเหรอ มีทำตรงไหนบอกว่าก่อน
ไม่โดน
อ๋อมีตรงที่โต๊ะเลยเหรอ ไหนทำยังไงมีทำยังไง เดี๋ยวป้าจัดการมีเปี๊ยะอยู่ยุเหรอคะ
ขนม
ทุกคน
มีไม่ให้กินหนม
ฉันทำเมื่อไหร่
บ้าบ้า
ให้ป้าทำยังไง
บ้า
ใครใครทำคะ
พี่
หมื่นหนึ่งเท่านั้นนะ
ได้ตอนนี้ไม่มีของไก่ มีทำหนูเหรอ ไหนมีทำตรงไหนคะ ไหนมีทำตรงไหน แปะเลยเหรอ มีทำตรงไหนบอกว่าก่อน
ไม่โดน
อ๋อมีตรงที่โต๊ะเลยเหรอ ไหนทำยังไงมีทำยังไง เดี๋ยวป้าจัดการมีเปี๊ยะอยู่ยุเหรอคะ
ขนม
ทุกคน
มีไม่ให้กินหนม
ฉันทำเมื่อไหร่
บ้าบ้า
ให้ป้าทำยังไง
บ้า
ใครใครทำคะ
พี่
หมื่นหนึ่งเท่านั้นนะ
ได้ตอนนี้ไม่มี